แท้ได้ไปของแท้ได้พระ
อืม
เดี๋ยวเราเอามาดู เราเอาเชือกโยงเอา เชือกผูกกับเชือก
เบอร์แรกเบอร์เดียวเบอร์เดียว เบอร์แรกกับเบอร์สุดท้ายเข้าใจตรงกันไหมคะ
บัตรใบแรกครับบัตรใบแรก
บัตรใบแรก
ครับผมบัตรใบ
ดีห้า
ดีห้า
ดีสอง
ดีสอง
ไม่ตกแล้วค่ะเนาะโอเค
แล้วไปท้ายครับ
บัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ที่หนึ่ง
ดีหนึ่ง
การลงคะแนนของผู้สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตามหมายเลขประจำตัวนะครับ ดังนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ นายชาคริต ชัยสัตยารักษ์นะครับ หมายเลขประจำตัวหมายเลขหนึ่งนะครับ ได้คะแนน 245 คะแนน นะครับ หมายเลข2นางสาวพจนาถ พุทธธรรมนะครับ ได้ 118 คะแนน ผมไม่รู้จะแสดงความยินดีหรือว่า ไม่จบในเกมนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น น้ำใจของนักกีฬาที่